ทำแบบนี้กินแบบนี้กินตอนเช้ากรดไหลย้อนเน้นกรดไหลย้อนเลยนะครับ2 อาทิตย์หรือว่า 14-15 มื้อนี่ อีสานบ่เจ้าบอกให้ลองได้เลยลองได้เลย สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับเป็นโรคกระเพาะบอกระเพาะอักเสบบอกรดไหลย้อนบอสูตรเดียวกันเป๊ะเน้นเลยกรดไหลย้อนอยากหายต้องทำสมุนไพรข้างทางหาง่ายๆทำง่ายๆแต่หายอีหลีไผอยากหายพร้อมแล้วไปเอาสมุนไพรเดี๋ยวนี้นี่คือดอกสมุนไพรดอกงามๆจังเสียดอกแห้งของมันเป็นแบบนี้ใบสดๆต้นเป็นแบบนี้นะครับนี่รู้จักกันหรือยังว่านี่คือเสือหมอบหรือว่าลำห้างหลายซื้อเอิ้นหลายซื้อเรียกเนาะแล้วแต่พื้นที่สีเอิ้นนะครับมันหลายซื้อหลาย <laughs> เก็บเอาเลยขอให้เป็นใบกลางแก่กลางอ่อนนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับก็เก็บเอาจาก 5-6 ใบโดยประมาณนะครับประมาณนี้นะครับ 5-6 ใบเดี๋ยวไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนอุปกรณ์ที่ต้องมีกับแก้วน้ำเปล่าน้ำเพิงแล้วก็ใบลำห้างตามดีๆลิ้นน้ำใส่แก้วโดยประมาณนะครับบ่ต้องเยอะนะครับน้ำประมาณนี้ใบสาบเสือเฮาประมาณนี้เอาไปยองใส่เลยอันนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเฮาสิทำด้วยวิธีใดก็สร้างขอให้มันคล้ายๆยองใบสาบเสือยองใบลำห้างนั่นแหละนะครับยองใส่น้ำนี่แหละยองให้มันออกเขียวๆจังซี่เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับบีบให้เห็นสดๆจ๊ะๆเลยเนี่ย <laughs> นี่แหละสมุนไพรสุดยอดโรคกระเพาะอักเสบกินซ้ำนี่จาก 3-4 เที่ยนี่เสาแอดแหลดนี่แต่กินสดแบบนี้มันสิออกกินมันเหม็นเขียวนะครับเหม็นเขียวเลยแหละ แต่กรดไหลย้อนเขาต้องมีอีกอันนึงบวกน้ำเพื่อการกินง่ายบ่เหม็นเขียวเขาสิใส่น้ำเพิงนะครับน้ำเพิงประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับประมาณยังซี่นะครับนี่เขาก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็คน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 จนกว่ามันสิเข้ากันนะครับเพราะว่าน้ำเพิงนี่สิระยะละลายยากแน่เจอน้ำเย็นนะครับนี่คนไปเรื่อยๆนะครับนี่คือสูตรของคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับขอให้ทำแบบนี้กินแบบนี้กินตอนเช้านะครับตอนเช้าก่อนอาหารเลยนะครับตอนตื่นขึ้นมานะทำกินเลยบ่เกิน2 อาทิตย์หรือว่า 14-15 มื้อนี่ เสาอีหลีนะครับเรื่องกรดไหลย้อนบ่เสือลองเลยนะครับอีสานบ่เจ้าบอกให้ลองได้เลยบางคนก็สิว่าเฮ้ยกินได้จริงเหรอพะนะเดี๋ยวสิลองซิมให้เบิ้งนะครับอันนี้สิกินง่ายนะครับเพราะว่าเขาบวกน้ำเผิ่งมามันก็สิออกหวานหน่อยนึงหอมหอมน้ำเผิ่งหน่อยนึงซิม กินง่ายนะครับ สุดยอด นี่แหละคือภูมิปัญญาบ้านเฮา บ่มีใบอิหยังมาการันตีดอก แต่ว่ามันหายอีหลี เป็นของหาง่ายๆ บ่ต้องซื้อ ซื้อแน่แต่น้ำผึ้ง หรือบ่ต้องซื้อ ไปหาเอาเองนะครับ ถ้าผู้ใดเป็นโรคกระเพาะ หรือว่ากระเพาะอักเสบ รวมถึงกรดไหลย้อน เน้นกรดไหลย้อนเลยนะครับ สูตรนี้บวกน้ำผึ้งเนี่ย 14-15 มื้อ จัดไป <laughs> ตอนนี้มันหายอีหลี มันเซาอีหลีนะครับ ฮักกัน แพงกัน คิดดี คิดบวก ความสุขมันสิไปไส สวัสดีครับ โอ้ กินอีกจักหน้อยก่อน เดี๋ยวเจ้าบ่เชื่อ <laughs> นี่